อาจารย์นะครับในวันนี้นะครับเราบูชาด้วยดอกไม้เงินดอกไม้ทอง ต่ออายุวัฒนะให้หลวงปู่ ในโอกาสครบรอบ 84 ปีที่จะมาถึงในปีข้างหน้าเราอยากให้ธาตุขันธ์ของหลวงปู่มีความแข็งแรงนะครับทุกท่านนะครับ ได้รับวัตถุมงคล ซึ่งเป็นของแทนใจจากหลวงปู่ให้กับพวกเราเราก็มาน้อมบูชาคุณของครูบาอาจารย์ของหลวงปู่นะครับด้วยการต่อยอดนะครับต่อยอดอายุวัฒนะ กำลังใจให้หลวงปู่ โอ้ผมว่า หลายแถวนะครับ ช่วย หางแถวไปทางโน้นครับตรงนี้ไม่ได้แล้วนะครับตรงนี้ไม่ได้แล้วนะครับ ครับต่อแถวไปอีกไปทางโน้นเลย
อยู่ในความสงบอยู่ในความสงบอยู่ในความสงบ ช่วยกรุณาเรียงแถวด้วยเรียงแถวด้วยปัดไปด้านโน้น ขอความกรุณาด้วยขอความร่วมมือด้วย
ต่อด้านหลังเลยนะครับต่อด้านหลังเลยตรงนี้ห้ามเลยนะครับพอแล้วครับตรงนี้พอแล้วนะครับ
อย่าเบียดนะอย่าเบียดเดี๋ยวคนข้างในเป็นลมอย่าเบียด
ครับถ้าอยากจะรักษาธาตุขันธ์หลวงปู่เราจะต้องเว้นระยะนิดนึงนะครับต้องเว้นระยะ ท่านต้องสวมแมสทุกคนนะครับหลวงปู่ไม่ได้สวมแมสเลยนะครับเราต้องรักษาธาตุขันธ์หลวงปู่ โอ้ตรงนี้ ไม่ใช่แถวนะครับ ต่อด้านหลังเลยนะครับตรงนี้ไม่ใช่นะครับพอแล้วนะครับตรงนี้พอแล้วนะห้ามนะครับตรงนู้นเลยนะครับ ด้านหลังถูก นู้นเลย
แย่งกันอย่าเหยียดกัน เรียงแถวเดียว
หลวงปู่บอกให้เรียงแถวเดียวนะครับหลวงปู่บอกให้เรียงแถวเดียวครับ
ขอความร่วมมือด้วยเรียงแถวนะเรียงแถวนะกรุณาเรียงแถวเข้าแถวด้วย ทีหลังก็ได้มีเหลือถึงทุกคนมีเหลือถึงทุกคน ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องเบียดไม่ต้องเบียด
ครับเราบูชาคุณของครูบาอาจารย์นะครับมาต่อยอดบุญต่อยอดกุศล ยอดสุดท้าย เพื่อเจริญอายุวัฒนมงคลให้กับหลวงปู่หลวงปู่ให้โอกาสพวกเราต่อยอดครั้งนี้หลวงปู่ได้ปรารภแล้วนะครับอยากให้หลวงปู่มีธาตุขันธ์ที่แข็งแรง อยากให้หลวงปู่นะครับเป็นมิ่งมงคลของพวกเราต่อไปเราต้องถนอมธาตุขันธ์ของหลวงปู่การต่อยอดบูชาคุณของครูบาอาจารย์ด้วยปัจจัยด้วยดอกไม้เงินถือว่าเป็นการบูชาคุณสูงสุดนะครับใน แจก อาจารย์ทางนู้นดีกว่าอาจารย์เดี๋ยวจะหมด ครับทุกคนก็อยากไม่ต้องเดินมาครับไม่ต้องเดินมาต่อทางนู้นเลยครับต่อทางนู้นเลยครับต่อทางนู้นเลยตรงนี้ไม่ใช่นะครับตรงนี้พอแค่นี้ครับ ไม่ต้องเดินมาครับต่อแถวทางนู้นเลยนะครับ เรามีวัฒนธรรมนะครับวัฒนธรรมนะครับเรามีความดีงามความงดงามวัฒนธรรมประเพณีของเรามีนะครับช่วยกันรักษาด้วยช่วยกันรักษาด้วยนะครับภาพจะออกไปสู่ทั่วโลกเลยนะครับมีการบันทึกภาพ บันทึกเสียงตลอด นะครับให้ความงดงามเพื่อไม่ให้บารมีของหลวงปู่ต้องด่างพร้อยนะครับเราเป็นลูกศิษย์ทุกคนต้องการ อยากได้นะครับมงคลจากหลวงปู่ เราก็ต้องถนอมธาตุขันธ์ของหลวงปู่ด้วยนะครับ เงียบด้วยนะครับเงียบด้วยนะครับ
ของพออยู่ อย่าเบียดกันเดี๋ยวจะเป็นไข้เป็นป่วยค่อยๆมา
แม่สองมือครับสุภาพแม่สองมือมือจะได้ไม่หล่น แม่สองมือเข้ามาเลย ครับปัจจัยนะพี่ เบียดกันครับปัจจัยทางนี้ครับปัจจัยทางนี้อย่า
ครับก็อยากจะให้กุศลเกิดขึ้นที่จิตใจของพวกเราทุกคนการที่พวกเราทุกคนเบียดเสียด นะครับ มีการเหยียบเท้ากันมีการเบียดกันนะครับบุญกฐินในวันนี้อาจจะหล่นหายเพราะว่าใจเราตก
เบียดกันแล้วถ้าหลายแถว
นะครับใจเราจะตกต่ำ
ถ้าแถวเดียวก็ไปเรื่อยๆ
ผมไม่อยากให้ใจของเราตกต่ำเราต้องทำใจให้ใหญ่นะครับทำใจให้สูง ต้องเผื่อแผ่ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้นะครับหลวงปู่เมตตานั่งอยู่ตอนนี้หลวงปู่เป็นห่วงพวกเรานะครับอย่าชิดกันมากอย่าชิดกันมากอย่าเบียดมาเดี๋ยวจะเป็นลมนะครับเมื่อกี้หลวงปู่ปรารภแล้วนะครับ กลัวพวกเราจะเป็นลม นะครับขอความกรุณา ครับ ครับคนละหนึ่งนะครับคนละหนึ่ง คนละหนึ่งแล้วก็อย่าลืมนะครับเตรียมปัจจัยดอกไม้เงินนะครับบูชาคุณของหลวงปู่นะครับหลวงปู่จะนำปัจจัยนี้เข้าโครงการมูลนิธิยุวพุทธมามกะเป็นโครงการใหญ่นะครับ800ชีวิตที่หลวงปู่ได้อุปการะนะครับได้นำเด็กเยาวชนมาฝึกปฏิบัติ เพื่อที่จะสืบทอดพระพุทธศาสนานะครับเป็นผู้นำบุญสืบต่อไปโครงการยุวพุทธมามกะเป็นโครงการใหญ่นะครับเงินที่มาต่อยอดของหลวงปู่เรามาหลอมรวมจิตใจนะครับส่งปัจจัยให้หลวงปู่คนละดวงคนละดวงเงินปัจจัยที่เรามาน้อมบูชาคุณท่าน ต่อยอดลูกหลานให้หลวงปู่ก็เท่ากับต่อชีวิตให้หลวงปู่ ครับผมครับผม ครับ โอ้แถวนี้ไม่มีนะครับ <laughs> ต่อทางหลังเลยครับต่อทางหลังเลยครับพอแล้วครับตรงนี้พอแล้วครับ ต่อด้านหลังเลยครับ ครับให้งดงามดีกว่านะครับได้ทุกคนครับ ครับอย่าเบียดเลยครับตรงนี้ช้าครับตรงนี้ช้าไม่เร็วนะครับต่อตรงนู้นดีกว่าครับ ไปต่อทางนู้นงามกว่านะครับพอแล้วครับตรงนี้พอแล้ว นะครับพอแล้วนะครับ ตรงนี้
น้องทำโทรศัพท์หาย
อ๋อ ครับใครเก็บโทรศัพท์นะครับ iPhone 11 ครับสีเทานะครับช่วยนำส่งด้วยนะครับ เจ้าของมารออยู่ด้านหน้าแล้วนะครับโทรศัพท์ iPhone ท่านเก็บได้ท่านก็เอาไปใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามีรหัสล็อกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนำไปก็อาจจะเป็นความผิด ท่านนำมาส่งนะครับนำมาส่งได้ที่กองอำนวยการนะครับที่ผมประชาสัมพันธ์นี้ก็ได้นะครับโทรศัพท์ iPhone นะครับได้หล่นหายไปหนึ่งเครื่อง ครับ อ๋อต่อยอดเท่าไหร่ต่อยอดหลวงปู่ ยอดรวมนะครับ ยอดรวม กฐินวัดป่ากุงนะครับ2,970,000 2,977,699 บาทครับ ครับถ้าเราร่วมกันต่อยอดอีกครั้งสุดท้ายน่าจะถึง3 ล้านแน่นอนนะครับต่อยอดให้หลวงปู่เลยนะครับต่อยอดครั้งสุดท้ายต่อยอดบุญกุศลต่อลมหายใจให้กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็เปรียบเสมือนต่อลมหายใจให้กับตัวเองนะครับเรามาทำบุญแล้วทำใจให้ใหญ่ทำใจให้กว้างนะครับสร้างเหตุให้ใหญ่กุศลเกิดขึ้นที่ใจนะครับทุกอย่างนะครับ หลอมรวม สู่จิตใจของเราแล้วส่งมอบกำลังใจส่งมอบบุญกุศลให้กับหลวงปู่ด้วยนะครับต่ออายุวัฒนะให้หลวงปู่ต่อยอดกุศล บุญกุศลยิ่งให้ยิ่งได้นะครับยิ่งให้ยิ่งได้
ไปรับ ค่าน้ำมันสำนักงานเด้อ
ที่ไหน ครับปัจจัยวัดสาขา ที่เดินทางมาร่วมงานกฐินรับปัจจัยที่ สำนักงานนะครับ ท่านไปรับปัจจัยค่าน้ำมันนะครับบูชาคุณครูบาอาจารย์ได้ที่สำนักงานนะครับ ครับทุกท่านจะได้ข้าวทิพย์นะครับข้าวทิพย์เป็นข้าวมงคลนะครับ ที่ปรุง แล้วก็ทำพิธี มีการ สวดนะครับปรุงเป็นข้าวทิพย์ข้าวมงคลที่หลวงปู่จะน้อมจิตใจลงไปในข้าวนั้นนะครับให้กับพวกเรานำไปนะครับเพื่อที่จะรับประทานนะครับท่านใดที่เจ็บป่วยท่านใดที่มีโรคภัยไข้เจ็บ ท่านอยากจะ รับประทานแล้วก็ให้อธิษฐานนะครับอธิษฐานขอมงคลขอบุญกุศลขออำนาจบารมีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ช่วยให้โรคภัยไข้เจ็บบรรเทาเบาบางลงไป นะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่หลวงปู่ได้มอบตอบแทนให้กับพวกเรานะครับเพื่อนำไป รับประทานบรรเทาทุกข์นะครับบรรเทาทุกข์ของพวกเรา ข้าวทิพย์นะครับปีนี้มีเยอะนะครับปีนี้คงจะได้ทั่วถึงกันนะครับทุกปี ก็หมดก่อนนะครับหมดก่อนปีนี้มีนะครับ แถวนี้พอแล้วนะครับแถวนี้พอนะครับพอแล้วครับ ไปโน้นเลยครับตรงนี้น่าจะหมดแล้วครับ แถวนี้พอนะครับพอแล้วครับ โทรศัพท์ยังเสียบ โทรศัพท์เสียบชาร์จไว้ก็มีนะครับไม่ทราบว่าใครชาร์จหลงไว้หรือเปล่านะครับที่แจ้งว่าโทรศัพท์หาย มีญาติธรรม มาแจ้งนะครับว่าโทรศัพท์ เครื่องหนึ่งเสียบชาร์จไว้อยู่ บุญที่สร้างคือแสงสว่างส่องชีวิตเมื่อบุญเรืองฤทธิ์ชีวิตก็จะรุ่งเรืองดังปาฏิหาริย์นะครับขอให้พวกเรามีความเชื่อมั่นมีความศรัทธาในการที่สั่งสมคุณงามความดี เพราะสิ่งดีๆจะย้อนกลับคืนมาหาเราเสมอนะครับเราต้องเชื่อมั่นนะครับอำนาจบุญกุศล เรามีแต่อ้อนวอนแต่บุญกุศลนั้น นะครับเราสร้างไว้แล้วนะครับไม่ต้องอ้อนวอนนะครับเมื่อบุญครบแล้วเมื่อบุญล้นแก้วแล้วนะครับทั่วฟ้าจบดินก็ต้าน เจ้าไม่อยู่นะครับอันนี้ เป็นบุญกุศลของพวกเราถ้าเราทำถึงแล้วบุญนั้นก็จะส่งผลให้กับพวกเรา เป็นบุญยฤทธิ์นะครับบุญมีฤทธิ์ที่สามารถเนรมิตได้ทุกอย่างท่านมีทุกข์มีภัยมีเหตุ มีเคราะห์มีกรรมทุกคนนะครับเกิดมามีเวรมีกรรมทั้งนั้นเลยการที่มาบูชาคุณครูบาอาจารย์มาต่อยอดบุญกุศลให้ครูบาอาจารย์ต่อยอดชีวิตให้ท่านก็เปรียบเสมือนเราต่อยอดชีวิตให้กับตัวเราด้วยนะครับปัจจัยส่วนน้อยที่เราน้อมบูชาคุณท่านแต่ว่าเราน้อมด้วยใจน้อมด้วยจิตอันเป็นกุศล เราสามารถที่จะ ต่อยอดและชีวิตเราได้เช่นกันนะครับพอแล้วนะครับตรงนี้ท่านห้ามบ่อยแล้วอย่าต่อไม่เอา ไม่เอาครับพอแล้ว ไม่เอาพอแล้วครับ พอนะครับพอ ไปปุ๊บ พอแล้ว ครับไม่ต่อนะครับตรงนี้ท่านห้ามหลายทีแล้วเห็นไหมท่านโบกมือหลายครั้งแล้วก็ยังมีมาต่ออยู่เรามีวัฒนธรรมนะครับ ขอร้องนะครับขอร้องเลยนะครับไปทางนู้นเลยครับ ขอร้องครับมีวัฒนธรรมพ่อคุณตาทางโน้นครับ คนตีมือพับพับพับที่นี่ก็ยัง ฮะ ไปเอาอยู่สำนักงาน